ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาทำการแปลงไฟจากรถยนต์นะครับด้วยเครื่องสำรองไฟไปเป็นไฟบ้านเวลาฉุกเฉินมาเราได้ใช้นะครับวันนี้เราจะพาทำนะครับอ่านี่มาพ่วงกับแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับแล้วก็จะ เอาไป แปลงนะครับเป็นไฟบ้านนะครับเราจะตามดูเลยนะครับว่าเราทำยังไงกันครับมาดูกันเลยนะครับเราถอดออกมานะครับมันก็จะเห็นนะครับเห็นมีแบตเตอรี่นะครับมีแบตเตอรี่หนึ่งก้อนนะครับเป็นแบตเตอรี่แห้งนะครับตัวแปลงไฟนะครับ อันนี้ไม่สำคัญนะครับไม่เป็นไรครับอันนี้ปล่อยไปก่อนจะยกขึ้นมาดูนะครับ นี่ครับ มันจะมีสายขั้วนะครับขั้วบวกนะครับก็คือสีแดงนะครับสายขาวนะครับอันนี้ขั้วลบนะครับ เวลาไฟเนี่ยเราชาร์จไฟบ้านเข้ามานะครับเนี่ย นี่เวลาเราเราเสียบไฟบ้านเข้ามานะครับ ไฟก็จะเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วก็จะมาแปลงไฟนะครับ ผ่านกระบวนการแปลงไฟตรง ไอ ซี ตรงนี้นะครับผ่าน ไอ ซี ต่างๆนะครับก็จะแปลงจากเข้าหม้อแปลงนะครับ เข้าหม้อแปลงเสร็จปุ๊บก็จะมาแปลงไฟลงชาร์จลงแบตเตอรี่นะครับแล้วก็หลังจากที่มันชาร์จแล้วนะเวลาไฟดับมันก็จะเอาไฟจากแบตเตอรี่นี้ไปใช้ยามไฟดับนะครับ จากรถยนต์ของเรานี่ครับนะครับเห็นรถยนต์ของเรานะครับ เราก็จะนำแบตเตอรี่พ่วงมานะครับอ่ามาเข้า ตัว เครื่องสำรองไฟตัวนี้นะครับ แล้วเครื่องสำรองไฟตัวนี้ก็จะไปแปลงเป็นไฟบ้านนะครับ สายไฟมาแล้วนะครับเราทำการทำการตัดนะครับ ตัดออกนะให้เราสายสีขาวนะครับใส่ตรงขั้วบวกนะครับอย่าผิดขั้วนะครับอย่าผิดขั้วนะครับถ้าผิดขั้วก็จะ ช็อตได้นะครับ จะ ทีนี้เราก็มาทำการตัดต่อเลยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาสายตัวนี้นะครับที่เราตัดออกเนี่ย ลอกเปลือกออกนะครับ แล้วก็ทำการพัน เอาให้แน่นนะครับเอาให้แน่นๆนะครับแน่นๆนะครับ เพื่อไฟจะไม่ ไฟจะได้ชาร์จเต็มเข้านะครับเอาแน่นๆเลยครับ ก็แนะนำครีมนะครับ ครีมหนีบ ช่วยนะครับ อันนี้แน่นแล้วนะครับผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ก็จะแน่นนะครับ ทีนี้ก็สายขั้วลบก็ให้เรานำ ตัดต่อเหมือนกันนะครับ ครับแต่การตัดก็คืออย่าให้มัน อย่าให้มันตรงกันมากนะครับให้เคลื่อนเคลื่อน เคลื่อนเคลื่อนลงมานิดหนึ่งนะครับหรือว่าเถิบขึ้นมาบนก็ได้นะครับเคลื่อนเคลื่อนลงมาข้างล่างก็ได้นะครับ ให้มันแยกห่างกันนิดนึง หรือเราจะเอาบัตรกรีก็ได้นะครับนี่ เอาเชื่อมอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่เราไม่อันนี้ไม่ใช้นะครับแค่เอาพันๆนะครับจะได้ง่ายนะครับอ่าแค่เรามีครีมนะครับ ตัวหนีบนะครับ แล้วก็มีไขควงนะครับอุปกรณ์ก็มีคัตเตอร์สามอย่างนี้นะครับง่ายๆครับ แล้วก็ตัด อ่าลอกเปลือกออกก็ อ่าก็เอามาพันนะครับ ให้แน่นๆนะครับ บีบลงครับชึบ บีบให้แน่นอ่าโอเคนะครับให้เราก็นำผ้าเทปนะครับพันสายไฟมาปิดไว้หน่อยนะครับ กันมันแป๊กกันนะครับ ขั้วบวกก็ มาใส่ที่ขั้วบวกนะครับเราก็จะเอาขั้วลบนะครับมาใส่ที่ขั้วลบนะครับ หลักการถอดแบตเตอรี่ก็เหมือนกันนะครับเวลาเราถอดเนี่ยให้เราถอดที่สายขั้วลบก่อนนะครับเวลาถอดนะครับ เวลาถอด ถอดขั้วลบออกก่อนแล้วค่อยถอดขั้วบวกนะครับแต่เวลาใส่นะครับให้เราใส่ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ ตรวจทานดูนะครับเรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราจะทำการนะครับสตาร์ทรถปุ๊บเราก็จะมาเปิดสวิตช์นะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็จะทำการนำไฟจาก ด้านหลังนะครับเนี่ยนำไฟจากด้านหลังของกล่องนะครับ ไปใช้ที่แทนไฟบ้านนะครับแต่เราจะเอาปลั๊กไปพ่วงนะครับกระแสไฟก็จะไปอยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบยังไม่ไม่ถึงสองร้อยยี่สิบนะครับกระแสไฟที่ออกไปนะครับ มันจะผ่านกระบวนการแปลงในกล่อง สำรองไฟนะครับ เครื่องสำรองไฟตัวไหนก็ได้นะครับมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับได้หมดทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับเอามานะครับครับเราจะเอาขั้วบวกของแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่เราจะเสียบไว้เลยนะครับเราจะไม่ถอดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับ แบตเตอรี่ของเราเนี่ยจะไม่ถอดนะครับ แบตเตอรี่ของเราจะไม่ถอดนะครับก็คือเราพ่วงมาเลยนะครับ เอาขั้วบวกนะครับสีขาวนะครับขั้วบวกนะครับ มาใส่ที่ขั้วบวกนะครับ ครับเอาขั้วบวกมาใส่ที่ขั้วบวกแล้วขั้วลบสีดำนะครับก็มาใส่ที่ขั้วลบสีดำนะครับ ทีนี้เราก็จะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการสตาร์ทรถก่อนนะครับสตาร์ทรถเพื่อจะเอาไฟจากแบตเตอรี่ของเรานี่ครับตัวนี้ครับสิบสองโวลต์นะครับแบตเตอรี่ตัวนี้สิบสองโวลต์นะครับเราจะต้องการไฟตัวนี้นะครับแต่แบตเตอรี่ตัวนี้ไม่ต้องถอดออกนะครับ ไม่ต้องพ่วงถอดออกนะครับ ทีนี้ตามต่อนะครับเราจะเอาไฟจากแบตเตอรี่ตัวนี้ครับแปลงไปแล้วเนี่ยมันจะแปลงไฟไปประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับไม่ถึงสองร้อยยี่สิบนะครับ กำลังไฟวัตต์ของเครื่องตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ อ่า ก็จะใช้ได้ทั้งทีวีทั้งพัดลมทั้ง ทีวีพัดลมนะครับแล้วก็ไฟนะครับหลายหลอดนะครับมาดูกันเลยครับ ครับหลังจากที่เราพ่วงเสร็จนะครับเราก็จะทำการนะครับเอาไฟจากแบตเตอรี่รถยนต์นะครับไปใช้ที่
ต่อไปครับ
เวลาไฟดับนะครับยามฉุกเฉินมากครับไฟก็จะดับนะครับเราก็จะเอาตัวนี้นะครับไปช่วยนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็ ทำตามเลยนะครับถ้าเกิดมีเครื่องสำรองไฟตัวนี้นะครับก็ให้ไปเตรียมไว้นะครับยามเราไปหัวไร่ไปนานะครับมันก็มีประโยชน์นะครับหรือว่าเราไฟเกิดต้นไม้ล้มทับมันก็จะดับนะครับแล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับเตรียมตัวพ่วงไว้เลยครับก็คือต่อสายบวกสายลบไว้เลยนะครับเตรียมไว้นะครับก็มีมีประโยชน์นะครับยามฉุกเฉินนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะครับมีประโยชน์นะครับ ยังไงเพื่อนๆก็ให้ทำวิธีนี้นะครับเดี๋ยวเราจะดูต่อนะครับว่าเราเอาไฟจากขั้วแบตเตอรี่ตัวนี้ครับ เอาไปแล้วเนี่ยไปใช้แล้วมันได้ผลไหม ยังไงก็ดูต่อนะครับ ครับเราก็ทำการเอาปลั๊กไฟตัวนี้นะครับมา เอาฝั่งนี้ครับปลั๊กไฟตัวนี้นะครับ มานะครับเอาตัวนี้ไปเสียบที่ตูดของมันนะครับ ตูด เสียบเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับเสียบไปนะครับเดี๋ยวเราจะเอาพ่วงตัวตัวนี้นะครับไป ใช้ในบ้านดูนะครับตามดูเลยครับเดี๋ยวเราจะทำการ สตาร์ทรถก่อนนะครับเอาตัวนี้ไป ตอนนี้ไฟยังไม่มานะครับเพราะยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับหลังจากเราสตาร์ทรถเสร็จปุ๊บเราก็จะเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับเอาไฟตัวนี้ไปใช้นะครับ ไปเลยครับมา ไฟตามไปในบ้านเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้ไฟก็ยังดับอยู่นะครับเราจะเอาเราจะเอาปลั๊กตัวนี้นะครับปลั๊กตัวนี้นะครับ มาเสียบตรงเนี่ยนะครับเสียบไว้นะครับแล้วก็ เสียบเสร็จแล้วก็จะนี่ครับสายไฟเดินมาอย่างนี้หลอดไฟ หนึ่งหลอดแล้วก็มีทีวีนะครับ แล้วก็มีคอมพิวเตอร์หนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีพัดลมด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีพัดลมมาอีกนะครับ เราก็จะทำการสตาร์ทรถนะครับ หลังจากเราสตาร์ทรถเสร็จนะครับเราก็จะมาเปิดนะครับเปิดปุ่ม power ตรงนี้นะครับเพื่อให้ไฟมันทำงานนะครับ ตอนนี้เปิดแล้วนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆครับนี่เพื่อนๆได้ยินเสียงไหมครับปีปีก็คือเครื่องสำรองไฟนะครับถ้าเกิดไฟบ้านที่เราไม่ได้เสียบไฟบ้านหรือว่าเราเอามานำมันจะเกิดเสียงนะครับ แต่ไม่ต้องตกใจนะครับเสียงนี้ก็คือเสียงของเครื่องสำรองไฟนะครับเวลาไฟดับมันจะเกิดเสียงเตือนว่าไฟ อันนี้เราดึงไฟจากแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของรถยนต์นะครับเห็นไหมครับตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะครับ แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับมันก็จะดึงไฟจากนี้ไปนะครับ มาเข้านี่ก็มาแปลงนะครับ แปลงจากสิบสองโวลต์นะครับให้กลายเป็นไฟหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์นะครับไม่ถึงสองร้อยยี่สิบนะครับแปลงเข้ามานะครับ อ่าแล้วก็จะเอาปลั๊กไฟบ้านเรานะครับมาทำการต่อพ่วงนะครับเสียบตรงตูดของมันนะครับ เสียบตรงตูดนะครับ เสียบตรงตูดแล้วก็ไปเลยครับตามไปอ่า ตามไปดูนะครับนี่ครับ เสียบตรงตูดปุ๊บนะครับก็จะมีเห็นไหมสายไฟครับนี่ที่เราพ่วงมานะครับ ครับพ่วงมาแล้วก็ เห็นไหมครับ อ่าทีวีก็ได้นะครับทีวีได้พัดลมได้นะครับไฟได้นะครับไฟได้หลายหลอดนะครับ อ่าพัดลมก็ได้นะครับเห็นไหมครับ เวลาไฟดับนี่ฉุกเฉินนะครับเพื่อนๆก็เตรียมไว้เลยนะครับมีที่บ้านก็ไปเอามาเลยครับเตรียมต่อสายไว้เลยนะครับ อ่ามีประโยชน์ครับเวลาเราไปหัวไร่ไปนาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเราก็พกไปด้วยนะครับมีประโยชน์ครับเอาทั้งทีวีพัดลมนะครับแอร์ไม่ต้อง <laughs> เอาทีวีพัดลมนะครับ อ่าแล้วก็หลอดไฟนะครับหรือจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับยังไม่ได้ลองดูนะครับจะลองเสียบโน้ตบุ๊กดูนะครับ ผมจะถอดพัดลมนะครับ เสียบ อ่าลองดูนะครับนี่คือพัดลมนะครับถอดออกแล้วนะครับพัดลมถอดออกเรียบร้อยนะครับ อาจจะลองเสียบโน้ตบุ๊กดูนะครับว่ามันจะได้ไหมนะครับ จะลองดูนะเสียบโน้ตบุ๊กเข้าไปเลยครับ เขาจะยอมไหมนะครับอ่าดูนะครับ
ไม่ได้
อ่านี่คือโน้ตบุ๊กนะครับคือโน้ตบุ๊กนะครับ จะลองเปิดดูนะครับจะได้หรือไม่ได้ก็รู้วันนี้นะครับอ๋อนี่มีไฟมาครับนี่นี่เห็นไหม เออมีไฟมาครับมีไฟแดงๆมาด้วยอ่าลองเปิดดูสิ ได้ไหมเขายอมไหมอ่าเปิดแล้วครับ โน้ตบุ๊กเปิดได้ ทีวีเปิดได้ไฟใช้ได้นะครับเห็นไหมครับโน้ตบุ๊กใช้ได้นะครับครับติดแล้วครับอืมผู้ชมครับ มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมฝากแชร์ต่อด้วยนะครับมีประโยชน์ต่อเพื่อนเพื่อนของเรานะครับทุกๆคนนะครับมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ด้วยนะครับแชร์ประสบการณ์ดีๆให้เพื่อนๆดูนะครับ สิ่งที่ดีนะครับแล้วก็ส่งส่งต่อกันนะครับ แชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์นะครับกดไลค์ด้านล่างด้วยนะครับให้กำลังใจผู้ทำคลิปนะครับผมก็จะมีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ